สวัสดีครับกลับมาพบกับ Just One นะครับทุกวันพุธนะครับก็สัปดาห์นี้ก็คงไม่ต่างกับสัปดาห์ที่แล้วที่จะกล่าวเรื่องของ SET Index นะครับว่า 1,530 เป็นแนวต้านหลักนะครับ 1,520 เนี่ยเป็นแนวต้านที่ กำลังจะทดสอบไปถึงสูงสุดไปประมาณสัก 1,518 นะครับก็ถือว่าใกล้เคียง 1,520 ก็ยังไม่สามารถผ่านได้นะครับทีนี้เรื่องของการแกว่งตัวเนี่ยสังเกตว่ามันมีแนวต้านที่น่าสนใจอยู่ที่ผมเคยเขียนในบทวิเคราะห์บ่อยๆนะครับก็คือประมาณสัก 1,510 นะครับซึ่งก็ไม่สามารถผ่านได้เหมือนกันตรงนี้เนี่ย 1,505 1,510 เนี่ยพยายามจะแกว่งๆอยู่แถวๆนี้ทีนี้ถ้าการต่ำกว่า 1,505 บ่อยมากเนี่ยนะครับหรือถ้าวันนี้ยังต่ำกว่า 1,505 อยู่ นะครับโอกาสที่จะหลุด 1,500 อีกทีหนึ่งยังมีอยู่นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พลิกโผไปหน่อยหนึ่งก็คือเมื่อวันศุกร์ลงไปต่ำๆมากศุกร์ที่แล้วนะครับนะฮะแล้วก็วันจันทร์คาดว่าน่าจะลงไปต่ำกว่านั้นอีกแต่ที่ไหนได้วันจันทร์กลับพลิกขึ้นมานะครับซึ่งก็พลิกโผนิดหนึ่งกันเรียกว่าหักปากกาเซียนกันเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแนวต้านหลักของผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็คือ 1,530 รอแล้วกันนะครับว่าผ่านเมื่อไหร่นั่นแหละขาขึ้นน่าจะมีโอกาสกลับมานะครับหรือแนวต้านสัก 1,520 ขอให้ยืนได้สักนิดนึงนะครับถ้ายืน 1,520 ได้เนี่ย ต้องแบบยืนแน่นๆและยืนแบบมั่นคงด้วยปริมาณการซื้อขายที่น่าสนใจตรงนั้นนะเรียกว่ามีโอกาสลุ้นทะลุแนวต้านหลัก 1,530 นะครับฉะนั้นถ้าเกิดยังต่ำกว่าพื้นที่แนวต้าน 1,520 1,530 หรือ 1,510 เองก็ตามนะครับ ดัชนียังมีความเสี่ยงในทางลงอยู่นะครับนะฮะ 1,500 เนี่ยอาจจะแวบลงไปอีกทีนึงก็ได้นะครับ 1,490 อาจจะหลุดลงไปก็ได้นะครับแนวรับสำคัญเนี่ยถ้าเกิดหลุดลงไปเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก 1,470 บวกลบตรงนั้นซึ่งจะมีโอกาส rebound ได้เหมือนกันแต่ก็ยังบอกว่า rebound ในขาลงนะครับในการ rebound ใดๆก็ตาม rebound ในช่วงนี้ไม่ว่าจะ rebound ก่อนหรือลงไปข้างล่างแล้ว rebound เนี่ยก็เรียกว่าเป็นการ rebound ในขาลงทั้งนั้นนะครับจนกว่าจะผ่าน downtrend line นะครับซึ่งผมตีไว้ตอนนี้ก็อยู่ 1,530 นั่นแหละนะครับวันข้างหน้าอาจจะไม่ใช่ 1,530 และถ้าลงไปก่อนแล้วระยะเวลากินไปสัก1สัปดาห์2สัปดาห์ 1,530 อาจจะกลายมาเหลือ 1,520 ซึ่งเราต้องตามกันเป็นระยะระยะว่า downtrend line ตรงนี้เนี่ยระดับมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ในระยะต่อไปนะครับนั่นคือเรื่องของ SET Index นะครับก็ว่ากันไปตามลักษณะของแนวโน้มนะครับที่เป็นขาลงอยู่นะครับ มาดูเรื่องของ Just One นะครับเป็นหุ้น สัปดาห์ที่แล้วเป็น Just One for one year เลยนะครับซึ่งหมายถึงว่าซื้อไว้1ปีซึ่งราคาของ E4L ก็ยังถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่แต่อาจจะช้านิดนึงเหมือนกันคืออาจจะมีพักตัวบ้างเพราะตัว E4L เนี่ยปริมาณหุ้นค่อนข้างเยอะฉะนั้นถ้าขึ้นมาแรงๆวันใด วันต่อไปมักจะพักนะครับอาจจะพัก 2-3 สัปดาห์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ดูแนวรับสำคัญไว้แล้วกันนะครับหรือว่า 1.20 ถ้าไม่ต่ำกว่าก็โอเคณตอนนี้นะครับสำหรับตัว E4L มาดูสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ผมเอาหุ้นที่ค่อนข้างจะร้อนแรงหน่อยนะครับในเรื่องของพื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาตามอีกทีนึงตอนนี้ผมกำลังให้เจ้าหน้าที่กำลังติดตามพื้นฐานอยู่ว่าตัวเลขทางพื้นฐานเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะฮะก็จริงๆแล้ววันนี้ผมอยากจะเอาตัว ABGO มาซะด้วยซ้ำแต่ มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เชียร์บ่อยๆแล้วในเรื่องของบาตาเซียนแล้วก็บทวิเคราะห์ Trading Today ฉะนั้นเดี๋ยวเอามาเชียร์เดี๋ยวจะหาว่า เอามาเชียร์ล้าหลังนะครับหรือว่ามาให้คนอื่นตามไปติดไม่ดีนะครับวันนี้ผมเอาตัวที่เมื่อวานเห็นการซื้อขายขึ้นมาวันแรกๆเอาเป็นวันแรกนะครับเรียกว่าน่าสนใจ ในปริมาณของ volume นะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับตัว UPA นะครับซึ่งภาษาอังกฤษเต็มๆก็คือ United Power of Asia Public โอ้โหชื่อค่อนข้างยาวถ้า ถึงชื่อเก่าของเขาก็คือไซเบอร์นั่นเองนะครับซึ่งไซเบอร์เนี่ยถามว่าตัวนี้เคยร้อนแรงขนาดไหนก็คงจำกันได้นะครับแต่ลักษณะที่ผ่านมาก็คือลงมาตลอดทีนี้มาดูเรื่องของระยะสั้นที่ผมทำกรอบสีขาวไว้ให้เป็นสามเหลี่ยมสังเกตนะครับเมื่อวานมีปริมาณการซื้อขายดันทะลุกรอบนี้ขึ้นมาได้ ถ้าดูจากระดับการขึ้นตั้งแต่ 1.9 กว่าๆนะครับตรงวงกลมซ้ายมือสุดนะครับจะสังเกตว่าขึ้นมาค่อนข้างดีทีเดียวแล้วก็มาแกว่งตัว sideway ด้านข้างเส้นนานพอสมควรนะครับก็แกว่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยเราจะมองเป็น flag หรือว่าเรียกว่าเป็นรูปแบบของ pennant หรือว่ารูปแบบของธงสามเหลี่ยมก็ได้นะครับฉะนั้น volume ที่ผ่านขึ้นมาจากเมื่อวานเนี่ยผ่านกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้มาเนี่ยทำให้แนวโน้มตรงนี้เป็นเชิงบวกนะครับถือว่าเป็นเชิงบวกมีโอกาสที่จะไปต่อได้แม้ว่าวันนี้จะพักตัวเองก็ตามนะครับเมื่อวานขึ้นมาแรงวันนี้ถ้าเกิดมีการพักตัวใดๆก็ตามเนี่ยถ้ายังเหนือ 2.8 ถือว่าอุ่นใจนะครับอะไรก็ตามที่ไม่หลุด 2.74 ลงไปถือว่าใช้ได้นะครับ 2.74 ถ้าเห็น คือ 2.76 นะครับเป็นจุดสุดท้ายถ้าเห็น 2.74 นี่หมายถึงว่าต้องคัดลอสเลยราคานั้นนะครับฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้แล้วโวลุ่มเมื่อวานแล้วเนี่ยผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 2.80 นะครับไม่น่าจะต่ำกว่า 2.80 ฉะนั้นจังหวะของการซื้อเนี่ยในระดับ 2.84 2.86 หรือ 2.90 หรือแม้ราคาปิดเมื่อวาน 2.92 ผมดูว่าไม่แพงนะครับดูว่าไม่แพงเพราะตามโครงสร้างนี้เนี่ยผมก็เขียน target ไว้ให้ว่า target เนี่ยตามโครงสร้างนี้เลยนะครับ 3.80 เนี่ยก็หมายถึงว่าประมาณสัก 1.9 ขึ้นมา2ขึ้นมา 2.9 สูงสุดก่อนที่จะพักตัวเนี่ยก็บาทหนึ่งอะนะครับพอบาทหนึ่งแล้วพอผ่าน 2.8 แถวๆนั้นขึ้นมาผมก็บวกไปบาทหนึ่งแล้วกันนะครับในรูปแบบคร่าวๆนะครับก็ประมาณสัก 3.8 นะครับหรือดีไม่ดีอาจจะวิ่งถึง 4 บาทก็ได้นะครับฉะนั้นเกมนี้น่าสนใจสำหรับตัว UPA นะครับซึ่งเป็นตัวไซเบอร์เก่านะครับทีนี้มันเป็นรูปแบบระยะสั้นลองมาดูรูปแบบ กลางๆกันหน่อยนะครับหรือว่าแนวโน้มยาวๆหน่อยดูภาพ 2 ผมทำภาพนี้ไว้ให้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับสมัยที่เป็นไซเบอร์ขึ้นจากแถวๆ1บาทขึ้นไปถึงระดับนู่นเลย10บาทค่อนข้างแรงแต่สุดท้ายก็ลงมาเกือบถึงที่เดิมก็คือบาทกว่าๆนะครับทีนี้ในวงกลมสีขาวๆเป็นวงรีครับวงรีสีขาวๆผมทำตรงนั้นไว้เนี่ยเพื่อถ้าใครเข้าไปดูในทางเทคนิคเข้าไปดูเองก็ได้นะครับจะสังเกตว่าตรงบริเวณพื้นที่นั้นเนี่ยการแกว่งตัวตรงนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะของ head and shoulder bottom นั่นหมายถึงว่ารูปแบบของขาลงที่ลงจากระดับ10บาทลงมาถึงระดับแถวๆวงกลมสีขาวๆเนี่ย มันมีจุดเรียกว่าเป็นลักษณะของ pattern ของการกลับตัวนั่นหมายถึงว่าขาลงน่าจะจบ หรือว่าจบขาลงไปแล้วนั่นเองในพื้นที่สีขาวตรงนั้นฉะนั้นตอนนี้เนี่ยราคามันผ่านขึ้นมาอยู่เหนือ average ระยะกลาง นะครับ moving average ระยะกลางตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือวัดอย่างดีเลยว่าแนวโน้มของหุ้นจะไปทางไหนตอนนี้เนี่ยเส้น moving สังเกตว่าออกแนวด้านข้างออกแนว sideway หรือว่าชี้ไปทางด้านข้างแสดงว่าขาลงน่าจะจบแล้วล่ะถ้าเกิดเส้น moving ตรงนี้หักหัวขึ้นเมื่อไหร่นะครับหรือราคาขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับมีโอกาสที่จะเป็น เรียกว่าไปได้ไกลพอสมควรเหมือนกันเพราะถ้าเกิดยืนเหนือเส้น moving ระยะกลางได้เนี่ยแสดงว่าระยะกลางถึงยาวค่อนข้างดี ผมก็เลยเขียนลูกศรไว้ให้สีขาวๆนะครับว่า ถ้าจะหวังแบบเข้าข้างตัวเองหน่อยนะครับก็คือเป็นรูปถ้วยนะครับการขึ้นกลับไปข้างบนก็เป็นรูปถ้วยเป้าหมายอยู่7บาทเลยก็ได้นะครับนั่นหมายถึงว่ามุมมองในระยะกลางถึงยาวเดี๋ยวเราจะมาตามกันให้อีกทีหนึ่งว่า ถ้ามันขึ้นมาจริงนะครับจะเป็นไปได้ไหมแนวต้านสั้นๆรู้สึกจะอยู่ประมาณสัก 3.2 นะครับสำหรับตัว UPA ตอนนี้นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะผ่านเพราะมันมีเป้าหมายทาง pattern อยู่ที่ 3.8 อยู่แล้วนะครับถ้าเห็น 3.8 เห็น 4 บาทเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า 7 บาทเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นรูปถ้วยแบบนี้นะครับนี่ก็คือตัว UPA หรือว่าไซเบอร์เก่านะครับก็ลอง เล่นตามจังหวะนะครับหุ้นตัวนี้เดี๋ยวตามพื้นฐานให้นะครับรู้สึกว่า มันมีเรื่องของการเพิ่มทุนหรืออะไรสักอย่างในก่อนหน้านั้นขึ้นมานะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูพื้นฐานตอนนี้ผมให้เจ้าหน้าที่ดูตัวเลขพื้นฐานอีกทีหนึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้อาบิโก้เหมือนกันนะครับตัวนี้น่าสนใจทีเดียวแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้ามีอะไรดีผมอาจจะมาอัปเดตตัวนี้ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่า UPA น่าสนใจขนาดไหนนะครับสำหรับการที่จะไปรุกธุรกิจพลังงานนะครับก็ ฝากไว้เท่านี้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาตามกันต่อนะครับเรื่องของตลาดก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับเรื่องของหุ้นรายตัวก็ลองอ่านในบทวิเคราะห์ที่เราทำไว้ด้วยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นบาตาเซียน Trading Today หรือว่า T-Off หรือว่าบทวิเคราะห์หุ้นรายตัวของบริษัทเรานะครับเข้าไปหาอ่านได้นะครับสัปดาห์นี้ฝากไว้เท่านี้นะครับโชคดีครับ